โอ้โหหมอตัดเลือดเนี่ย
ไหวไหม
เอ้ยแต่ไม่ไหวไม่ไหวมันสี่ตัว
พี่นุ๊บหนี บายบาย
บ๊ายบายแล้ว
อ้าวบัตตีบ้าน ไม่ทันแล้
ทัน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 ต้องทัน
ว
ทันทันทันเธอ
สวัสดีครับ มาพบกับพี่นุ้และพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel นะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ มาเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่ส้มจุกสวัสดีพี่นุ
วันนี้เราก็มาอยู่ใน RoV อีกแล้ว เอาก่อนนี่เรา ยำเขาเละเลยนะ วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
เฮ้ย อย่าไปพูดอย่างนั้นเขาเรียกว่าเล่นเกมสนุกสนุกไม่ยำเยิมอะไรล่ะ
น่าเหรอ มันอินไงมันอินแต่ว่าอย่างที่บอกคอนเซปต์เราก็แบบว่าขำๆนะไม่ต้องซีเรียสมากนะ
เออมันอินเหรอ ครับผมมันคือเกมกีฬาเนาะเกมนี่ก็คือกีฬาแล้วแหละ
ใช่ e-sport e-sport
ก็ มีทั้งแพ้มีทั้งชนะเดี๋ยววันนี้เราชนะวันพรุ่งนี้เราอาจจะแพ้แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้มาคือมิตรภาพเนาะอ่ะก็ไปดูกันไปลุยเลย
โอเค ถ้าเกิดวันไหนเราแพ้อย่าโกรธกันเด้อ
เอออย่าหัวร้อนนะ
ไปจับคู่เลยนะเพราะว่าเราไม่มีคนมาเล่นด้วยแล้ว
อ่ะ
วันนี้พี่ส้มจุกจะไม่ยอมแล้วพี่ส้มจุกจะฟาร์มบ้างแล้วนะจะไม่ให้ใครฟาร์มแล้ว
อ่า
โอ้โหมันมาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ต้องยอมทันนิดอีกแล้วอ่ะ
ใช่
เอาริปโป้ฟาร์มได้ไหม ไม่ได้โอ้โหนี่มี support แล้วมี fighter แล้ว
ไม่ได้พี่ส้มจุกต้องไปเล่น fighter
ไอ้ยาทาร่าอีกแล้วเหรอไปทาร่าทาร่า อืม
เราสามารถทำ
ไม่ได้
skin ของตัวเองได้น่าจะดีมากเลยนะ
ก็ต้องลงอีเวนต์บ่อยๆโอเค
เออ
สู้เขาวัยรุ่นไปละ
ไป
อัน
อ้าวทำไมอลิสลงมาข้างล่างล่ะจ๊ะขึ้นบนสิครับอลิสครับสวยงาม
เฮ้ยใครคิมอะไรมา
เออมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเขาเรียกว่าเอ้ยคนนี้เรียน
เหรอ
skill ที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เป็น
เมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนมันไม่มีนะ
เมื่อก่อนไม่มีไง
เออเรากลับมาเล่นอีกทีนึง
คือพี่นุ๊กไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นปีนะ
แล้วกลับมาอีกทีงงไปหมดเลยมีจาก
อุ้ย
Dark Slayer กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ตกใจเลย
เออเฮ้ยเล่นกลางแรงว่ะ
เจอกับตัวอะไร
ไม่รู้ตัวอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้
ลืมดูเลย
เย่
อ๋ออะไรยูเอออะไรยูอีอะไรอะเอายูอีป่ะ
เออ แรงอะแรงอะ แต่ว่ามันก็เป็นสายโจมตีอุ้ย
โอ้ยเจอเสียโป้ว่ะ โอ้เสียโป้มันเอาเลยว่ะ เสียโป้เอาว่ะ เสียโป้เสียโป้ไปไหนเสียโป้ เอาเมื่อกี้เสียโป้ยังเอาอยู่เลย
โอ้ย
อุ้ยอะไรจ๊ะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
มันได้หนึ่งคิวแล้ว
ธรรมดาเสียโป้เขาลุยอ่ะ
เอ้ยถอยถอยถอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วบัส
เอา
ประมาทประมาทไปหน่อย
เดี๋ยวเราจะลงไปช่วยนะแป๊บหนึ่ง
รู้สึกว่า เกมตึงแน่ตอนนี้ถึงจะเอาสูสีสูสีเกมนี้ต้องท่าทางจะเกมตึงนะครับ
ตอนนี้เกมตึงตอนนี้เกมตึง บอกเลย เลนกลาง
คนละเรื่องกับ
กับคลิปที่แล้วนะคนละเรื่องกัน
โอ้ เราเล่นเพื่อความ
โบ๊ะ ไม่โดนด้วย คิกซี่เคลียร์กลาง
เจอตัวโหดนิดนึง
ป่าเรากำลังจะมาเดี๋ยวขอทุบลิโป้ก่อนเดี๋ยวว่ากัน
นั่นน่ะตอนนั้น
อึ๊บ โดนลุมอีกแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะ รอดโอ้ยไม่รอด เห็นไหมเขาเดินล่างแล้วนะป่าเขาเดินบนเดินเข้ามาเล่นข้างล่างแล้วแสดงว่าเหงาไง
เฮ้ย บอกเลยเลนกลางนี่ยิงโคตรไกลอ่ะ คิซี่แย่นะตอนนี้
ไหวเข้ามาระวัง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 สามตัวแล้วข้างล่างสามตัวเอ้ยตรงกลางสามตัว
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลง
คิกซี่ไม่ไหวต้องถอยแล้วจ้า วัดแรงวัดแรง
โอ้โห
เดี๋ยวเราเกาะไฟอีกพันเดียวตังค์ไม่พอ
อุ้ยระวังระวังบัสระวังบัส
เข้าข้างบนเข้าเยอะเลยเข้าบนเข้ากันเยอะเลย คิกซี่ต้องถอยนะคิกซี่ต้องถอยนะ สวยงามกลับใจเย็นก่อนครับโอกาสชนะเรามีนะแต่ว่า ค่อนข้างกันตึงอ่ะ
ตึงตึงตรงนี้ตึงเอ้ย
เกมนี้ตึง
ข้างบนข้างบน
ตึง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 โหบอกรุ่นเลย
<laughs> ชวบ
เอาละเอาละข้างล่างนี่ จะได้หนึ่งป้อมไหม เสียโป้อยู่ข้างบนหรือเปล่าบอกขอเสียงหน่อย
เออแวนอยู่บนจ้ะ
โอเคเสียโป้อยู่กลางอ้าวอย่างนี้แสดงว่าหนึ่งคิวต้องเอ้ยหนึ่งป้อมต้องได้แล้วล่ะ หนึ่งป้อมต้องมาแล้วหนึ่งป้อมต้องมาแล้ว
อ่า
เอาละ
อุ้ย
โอ้
โอเคหนึ่งป้อมหนึ่งป้อม
ป้อมไหน
ป้อมล่างได้แล้วโอเคเดี๋ยวสลับนะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนแล้วสลับเลย ใครอยู่บนสลับด่วน
โอ้ยอลิสไม่สลับไม่ได้บนตึงมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยแต่คิดว่าน่าสลับก็ได้นะเดี๋ยวมันย้ายออกมาเองอะ คิกซี่น่ะหนุนเลยหนุนบนกัน
โอเคข้างบนมีเห็นมีอยู่สองตัว
ไม่ใช่ข้างล่างมีตัวหนึ่งน่าจะข้างบนน่าจะสี่แล้ว กลางทิ้งไปเลยไม่เป็นไรเพราะเวฟเราไปแล้วขึ้นบนดีกว่า
โอเค แวบ
เอาไว้ได้หนึ่งตัว
เอ้าเข้ามุม
ได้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 อย่าแวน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  เอาละได้ขอไฟแล้ว ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหวถอยถอย มังกรดีกว่ามังกรมังกรวัยรุ่นเอาละเดี๋ยวโป้มาเอา โอ้โหโอ้โหเอาหน่อย โอ้โหเดินไปหา ไอเมดตัวกลางนี่ยิงไกลไกลว่ะ
เออเบนยิงไกลจริง
มันเมดหรือว่ามัน carry กันแน่วะว่า carry มากกว่าพวกเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ต้องกลับไปดู
เพราะพี่นก
ในคลิปบ้างละ พิกซี่ช่วยช่วยนั่นไงไม่ทันแล้วจะบอกว่าช่วยไอ้นี่หน่อยชื่ออะไรนะซานิสอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันป้อมมันถึงข้างล่างแล้ววะ
เฮ้ยมันตีเข้ามาถึงข้างในแล้วนะ
นี่เหรอ
โอ้โหหมอตัดเลือดเนี่ย
จุกไหวไหม
เอ้ยแต่ไม่ไหวไม่ไหวมันสี่ตัว
พี่นพหนี บายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เออ
โปเอาหรือโปเอาโปเอาอยู่
ถอยนะถอยนะถอยนะ ถอยนะไม่มีซับนะ ซับไม่กลับ
ถอยถอยถอย
ต้องตีให้เจ็บแล้วก็กลับ
อลิสอลิส สงสารอลิสสงสารอลิส สงสัยเราต้องตีหัวเราเข้าบ้านแล้วว่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ต้องเอาเจ็บ แล้วดันคีปเอา
เฮ้ยโอเคได้เกาะมาโอ้โหแต่เกาะนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ระวังบัตบัตแอบนะ
บัตมาแล้วบัตมาแล้วบัตมาแล้ว
ระวังนะ
บัตได้นะบัตได้นะบัตได้นะต้องเอานะต้องเอาให้สุดด้วยนะ ต้องสุดไม่สุดมันตายมันไหล โอเค
เก็บได้เลยใช้อันติแล้วเนี่ยอ้าว พี่น้องยิงผิดถอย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 
เอ้ยแต่ข้างล่างโอเคนะเขาอยู่สามคนเขาสามารถคุมเกมได้เพราะทุกคนเขาเดินห้าแล้วไงเห็นปะเข้ามาเป็นห้าคนเลยอะ
เก็บของคน
แต่เขาเงินเยอะกว่า เขาเงินเยอะกว่าแล้วเขาบวกงี้ไม่ได้ นอกจากจังหวะโอ้แต่พี่แต่พูดถึงแล้วพี่นุ๊บ damage เยอะแล้วนะเนี่ยพี่นุ๊บ
อืม อ๋อ
ไม่มีทางไหลหรอกว่ะ มีแต่ขี้แล้วนะที่ไหลตอนนี้ มา ฮิวให้แล้ว มา โอ้ยไม่ถึง พี่นุ๊บได้สักช็อตไหม
ไม่ถึง
เสียโป้เสียโป้เสียโป้
เก็บแวนได้แล้ว โดน โดนโดนช่วยด้วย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 โอเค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 
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ไปโอ้โหครึ่งหลอด
ถอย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 เมาดักเมาดัก
เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน
ต้องเอาต้องเอา ต้องเอา
ไม่ไหว
ไม่เอาไม่ได้ต้องเอา
บัตมาแล้ว บัตมาแล้วกลับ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 
ไหนอะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เร็วเร็วยิงดิยิงดิต้องยิงแล้ว
ไหนตัวไหน
เจ็บอยู่
เชื่อโค้ชเชื่อโค้ชนั่นแหละนั่นแหละ ยิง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 ไม่ต้องห่วง
แล้วกลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยววับกลับเลย
เค
โอเคคลิกที่ได้คลิกที่ได้คลิกที่วับกลับบ้านเลย
เออกดตรงไหนอะ
วับแล้วปล่อยกดปุ่มวับกลับบ้านแล้วค่อยปล่อยมึงไอตัวเนี้ยที่บ้านฐานบ้านเราเลย
โอเค
มี
โอ้ยบัตรเอ้ย
มาหนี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 มา
บัตรเอ้ย
อ้าว
ยกมายกเออสวย
ช็อต
เดี๋ยวพี่ป้อมเลย
เฮ้ย
อ่ะฝากหน่อยนะ
ชิบหาย โอเคพี่นุ๊กเกิดแล้วครับ
รวมรวมรวมไม่ต้องไปไม่ต้องไปรวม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 
อ้าว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปทุกคนต้องฟอร์มทีมให้เต็มเต็มก่อน
อันตินะ
แล้วรอเจอรอเจอเดี๋ยวมีพวกเจอไม่ต้องห่วง มีพวกเจอแล้วใครพลาดมาต้องซ้ำนะ นิดเดียวก็เอาต้องเอานะพี่นกต้องเป็นตัวหลักอ่ะ ยืนตำแหน่งอย่าขาตายมันใช้ได้เดี๋ยวเสียโป้มันเอาเองอ่ะ ถ้ามันพลาดปุ๊บเดี๋ยวผมทุบก่อนนะแล้วตามนะ แวนอยู่คนเดียวในพุ่มเนี่ยเอาได้นะจริงๆก็ เนี่ยเอาเนี่ยมันหลุดตัวเดียวเห็นเปล่า หนึ่งตัวเห็นไหม
เฮ้ยมาแล้ว
ระวังบัสเข้าหลัง
ต่ออย่าดี
ระวังบัสเข้าหลัง
คนเดียวอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย
บัสเข้าหลัง
ถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็นมีเวลามีเวลามีเวลาคิดมีเวลาคิดอยู่ ตายบัดตายเออสวย
ตี โอเค ยันไว้ยันไว้
มันต่อได้ไหมมีใครตามผมบ้างหน่อยดิ
อืม
อย่างก่อน10 วิต้องถอย
บัสเข้าหลัง เอา
เอาโอเคตายเกิดต้องรีบขายทิ้งก่อน
ไปเดี๋ยวขอกลับก่อน
หนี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 
เลือดจะหมด
มา เฮ้ยเราดักได้ไหม พี่เกิดยังอ่ะ กี่วิ
โอ้โห
หนึ่งเกิดแล้ว
มันจะมาเจอกันที่ดักเลย
วิ่ง
ไหวไหวมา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 ทุกคนมานี่นะ ทุกคนมาเอาดักนะ
เดี๋ยวคีบก่อน
เฮ้ยมันก็ไปเหมือนกันน่ะ
เออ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 
ระวังนะ
มันไม่เห็นผม
แย่
มันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วหนึ่งสอง
ไปหมดเลย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้ได้เอาตัวคนเอาตัวคนเอาตัวคน เอาตัวคนมันบางมันบางเออ
บัสเกิดแล้ว ช่วยกัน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  ระวังโดนลัดนะ
เดี๋ยวจะเข้าไป3 วิเดี๋ยวรู้เรื่อง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอเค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 
เอยกปล่อย ปล่อยกลางนี่แหละเฮ้ยปล่อยบนเอ้ยไปอะไรดีวะ
โอ้ยขอหนึ่งกลับบ้านดีกว่า
โอ้ยเอาป้อมหน่อยโอ้ย
อ้ายบัสตีบ้าน ไม่ทันแล้
ทัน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 ต้องทัน
ว
ทันทันทันเธอโอ้ยมังกรอยู่นี่
อืม
เอ้ ยแผลนิดเดียวเองอ่ะ
นะ บุกเพลินไปหน่อยใช่ไหม
เราถือว่าเป็นเกมตามนะเพราะเป็นเกมตามที่แบบว่าทำเยอะเลยแหละเพราะมันนำไปโอ้โหครึ่งเรียกว่าครึ่งครึ่งเลยแต่ว่า
อืม
เล่น เล่นเล่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยมันสูสีนะกลายเป็นสูสีเฉยเลยอ่ะ
เออ นะ
ถือว่าสนุกครับเป็นเกมที่สนุกมากเกมนี้
อืม
แล้ว
น่ะ
มีความรู้สึกว่าไม่มีการโทษใครว่าใครโน่นนี่นั่นเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ทุกคนทำดีที่สุดแล้วผมว่านะ
นี่แหละเล่นเกมมันต้องแบบนี้
แต่เกมห้ามโทษกันนะ
เออ
ใช่แล้ว
ถ้าเล่นเกม
มันต้องมีการผิดพลาดกันอยู่แล้วในเกมอ่ะมันทุกคนมันเหมือนชีวิตจริงอะนะมันต้องแบบว่ามัน ใครมันจะไม่ทำผิดบ้างใช่ไหมมันก็ต้องมีผิดบ้างแหละเราต้องรู้จักให้อภัยกัน กีฬาเกมกีฬามันก็คือมีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
โอเค ถูกต้องถูกต้องครับผมโอ้โห
สนุกมากทุกคน
โอเค
ให้ยกเยี่ยมทุกคน ยกเยี่ยมยกเยี่ยม
<laughs> โอ้โหส้มจุกส้มจุกจุกเยอะนะเนี่ยจุกเลย
โอ้โหรับ ชาวบ้านได้รับตีนนะฮะ
เออเนี่ยรับ attack เต็มๆโอเคก็สนุกสนานสำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมและวันนี้พี่หนูพี่ส้มจุกและพี่นกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับคลิป RoV ได้เร็วๆนี้แน่นอนสนุกแน่นอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ